สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายอานนท์ นำภาทนายความโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมภาพระบุว่าวันนี้ 18 นาฬิกาสกายวอล์กหอศิลป์กรุงเทพมหานคร โดยในภาพเป็นจดหมายเปิดผนึกที่เขียนขึ้นโดยระบุว่าการต่อสู้ที่ปลายทางไม่รู้จะแพ้หรือชนะ แต่การถูกหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้ การตอบโต้ต่ออำนาจที่คอยทำลายประชาธิปไตยมีความจำเป็นก่อเกิด ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรให้ทุกคนรู้ว่าการต่อสู้ได้เริ่มต้นแล้ว วันนี้ 18 นาฬิกาเจอกันหน้าหอศิลป์กรุงเทพมหานคร พร้อมกระดาษและข้อความถึงกกต.และสว ย้ำ 18 นาฬิกาสกายวอล์กหอศิลป์กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นเหยียบย่ำครั้งแล้วครั้งเล่าล้มกระดานทุกทีเหล่าผู้มีอำนาจทั้งหลายพวกท่านมีสิ่งที่แลกเยอะกว่าทำอะไรไม่นึกถึงลูกหลานคนอื่นลูกหลานตัวเองก็มี ถูกต้องพวกมันเหยียบย่ำหน้าพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่าต่อสู้มาตั้งแต่ 14 ตุลา 16 ไม่เคยแค้นโกรธเกลียดเท่าครั้งนี้ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะรีบไปร่วมต่อสู้เพื่อนำพาประชาธิปไตยที่แท้จริงกลับคืนมา มันดูถูกประชาชนมาตลอดเพราะประชาชนกลัวแล้วยอมให้พวกมันกดขี่ตลอดมาประเทศถึงมาได้แค่นี้วนๆอยู่แบบเดิม 4 ปีไม่นานทำไมพวกท่านไม่เห็นแก่บ้านเมืองเคารพเสียงของประชาชนบ้าง ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัท ITV จำกัดมหาชน 42,000 หุ้นรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยหลังจากใช้เวลา 3 วันรับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต.เห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่ามีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริง โดยประธานกกต.นายอิทธิพรบุญประคองได้ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทันทีขณะเดียวกันมีรายงานว่าในส่วนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีการนัดประชุมประจำสัปดาห์ในช่วงบ่ายเวลา 13 นาฬิกา ทั้งนี้มองว่าสำนักงานกกต.จะส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญทันหรือไม่และหากทันคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีการนำคำร้องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาเลยหรือไม่ก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตและอดีตกรรมการการเลือกตั้งนายสมชัยศรีสุทธิยากร บอกถึงกรณีที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเสนอกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถือหุ้นไอทีวี 42,000 หุ้นเข้าที่ประชุมกกต.โดยคาดว่าหากกกต.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเร็วที่สุดน่าจะภายในวันนี้และช้าที่สุดคือ 11 กรกฎาคมซึ่งหากส่งเรื่องไปยังฝ่ายธุรการของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นการรับเรื่องเฉยๆไม่มีผลอะไรแต่หากเสนอเป็นวาระพิจารณารับเรื่องเป็นไปได้ว่าจะเข้าที่ประชุมของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 12 กรกฎาคมนายสมชัยบอกว่าที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญสามารถพิจารณาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้โดยจะส่งผลให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นายพิธาจะไม่สามารถเข้าสภาในฐานะสสแต่จะเข้าสภาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องจะสั่งให้หยุดหรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่เรื่องนี้จะมีผลให้สสและสวจำนวนหนึ่งหยิบยกไปเป็นข้ออ้างในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีโดยอาจจะงดออกเสียงเนื่องจากคุณสมบัติไม่ชัดเจนอาจเกิดปัญหาได้ในอนาคตเรื่องดังกล่าวทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ดีเพราะเป็นการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแบบเร่งรีบเป็นจังหวะใกล้กับวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแม้กกต.จะกล่าวอ้างว่ามีการพิจารณาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ประชาชนจะมองว่าองค์กรอิสระเป็นเครื่องมือจัดการคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของผู้มีอำนาจนายสมชัยยังบอกถึงกรณีที่กกต.ไม่เรียกพิธาเข้ามาชี้แจงข้อมูลอีกว่าหากจะให้เกิดความสมบูรณ์ควรเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปเพราะเวลากกต.ตัดสิทธิ์บุคคลที่มีคุณสมบัติไม่ครบจู่ๆก็ตัดเลยโดยไม่มีโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้เข้าชี้แจงหากเป็นกรณีการดำเนินคดีอาญาตามมาตรา 151 จะต้องเรียกผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและเปิดโอกาสให้มีการชี้แจงกรณีที่ดูจากคุณสมบัติแล้วตัดสิทธิ์ที่ผ่านมาไม่เคยเรียกใครเข้ามาชี้แจงในอดีตการตัดสิทธิ์มักอยู่ในจังหวะที่รับสมัครเสร็จแล้วตรวจพบว่าขาดคุณสมบัติก็ตัดสิทธิ์เลยเมื่อตัดสิทธิ์แล้วก็ไปร้องกับศาลฎีกาส่วนกรณีของนายพิธาถือเป็นการพิจารณาหลังประกาศผลการเลือกตั้ง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ